ขั้นตอนการทำโจ๊กนะคะ ก็จะมีส่วนผสมดังนี้ค่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีการทำนะคะ เอาข้าวนะคะ ล้างน้ำให้สะอาด ใส่ลงไปในเครื่องปั่นนะคะ ข้าวนี้เป็นข้าวดิบ จากนั้นนะคะ เราก็จะเติมน้ำสต๊อกลงไปนะนะคะ น้ำสต๊อกก็คือได้จากการต้มหมูปั้นก้อนนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็นำไปปั่นให้ละเอียดนะคะ พอปั่นให้ละเอียดเสร็จปุ๊บนะคะ แล้วก็มาใส่ในหม้อนะคะ แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งข้าวสุก ขั้นตอนนี้นะคะ จะใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะ นานนิดนึงนะคะ เพราะว่าข้าวอาจจะเป็นเม็ดไตๆขาวๆได้นะคะ ตอนที่ตั้งไฟก็คือหมั่นคนไปเรื่อยๆนะคะ ระวังข้าวจะติดก้นก้นหม้อนะคะ นี้เรามาดูในส่วนที่เป็นหมูสับ หมูสับแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ เอาส่วนผสมใส่ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากัน จากนั้นก็ ปั้นเป็นก้อนนะคะ ใส่ลงไปในหม้อนะคะ ที่มีน้ำอยู่นะคะ ต้มจนสุกนะคะ หมู ปั้นก้อนอันนี้เราจะใช้สำหรับ เอาไปใส่ในโจ๊กนะคะ ออกมาก็จะได้เป็นโจ๊กหน้าตาแบบนี้นะคะ